สวัสดีครับผม เจอเจอกับไอ้บ่าวรันไทบ้านอีกแล้วครับผม ก็วันนี้ก็จะมารีวิวกบยางมะระนะครับผมขนาด สามจุดแปด เซนนะครับผม ก็ผลงานมีออกมาให้ชมนานๆรับได้รับชมเรื่อยๆนะครับผม ตัวนี้กบยางมะระขนาด body จะอยู่ที่ สามจุดแปด เซนนะครับผม นะครับผม เนื้อยางนุ่มนะครับผม หลอดนี้เนี่ยเนี่ย เนื้อยางนุ่มนะครับผม นะครับผมเนื้อยางนุ่ม นะครับ นะครับ ปุ่มกันปากฉีกนะครับผมโลโก้นะครับผม ครับผม สี สีดำเทานะครับผมสีดำเทา นี่ครับ สีดำเทา ออกมุกๆหน่อยนะครับผมเงาๆหน่อย ก็ ก็จะใช้เบ็ด บี เค หนึ่ง โอ นะครับผมเนี่ยเบ็ด บี เค หนึ่ง โอ นะครับ เบ็ด บี เค หนึ่ง โอ นะครับผม ตัวนี้จะเป็น ลวดนะครับผม ลวดสแตนเลสนะครับผม ลวดสแตนเลสเบ็ด บี เค หนึ่ง โอ ลูกหมุนท้าย เบอร์หกนะครับผมสปริง แล้วก็ใบหลิวใบหลิวคู่นะครับผมใบหลิวคู่ นะครับลูกหมุนข้างหน้าจะเบอร์ใหญ่หน่อยนะครับผมเบอร์สี่ โอเคครับผม ก็ เดี๋ยวจะประกอบให้ดูนะครับผม รูปทรงจะออกมา ถูกใจนานาและ เอฟ ซี หรือเปล่าครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องบ่าวรันไทบ้านด้วยนะครับผมกบน้ารันนะครับนะ ก็ ย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยครับผม ในช่อง มีหลายรุ่นนะครับผม กบยางก็ ตัวนี้จะไซส์เบ็ดหนึ่งโอนะครับกบยางมะระตัวนี้ ก็จำหน่ายไปนานแล้วครับผม ก็เพิ่งออกมารีวิวให้ เอฟ ซี และก็นานาและผู้ที่ชื่นชอบนะครับผม ในการตกปลาโดยเหยื่อปลอมกบยางนะครับ ก็ มีใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเฟซไว้ข้างบนนะครับผม เฟซไปข้างบนสนใจติดต่อได้เลยครับผมทักหาได้เลยครับผม Facebook บ่าวรันไทบ้านนะครับผม ทักหาได้เลยนะครับผม ตัวนี้ก็ราคาปลีกก็อยู่แปดสิบบาทนะครับผม สนใจก็แปดสิบบาทนะครับผมราคาส่งหกสิบบาทนะครับผม ทักหาได้นะครับผมนะครับ เดี๋ยวประกอบให้ดูนะครับผม กันปากฉีกนะครับ ลูก ลูกหมุนเบอร์เบอร์สี่นี่ใหญ่ๆหน่อยนะครับผม อืม อืมได้ละ ก็ ข้อควรระวังนะครับผม น้าๆและมือใหม่นะครับมือใหม่ที่ทำก็ระวังคมคมเบ็ดด้วยนะครับผม ครับระวังคมเบ็ดด้วย เวลาประกอบ ผมก็โดน มาเรื่อยๆครับ โอเคครับผม เดี๋ยวจัดทรงให้ดูนะครับการประกอบ ชุด ให้ดู นี่ครับผม อืมเห็นไหมครับ โอเคไหมครับ ก็ ผลงานก็มีใน YouTube นะครับผม ครับการใช้งานก็ หาดูได้นะครับผมกับช่องบ่าวรัน ไทบ้านครับ YouTube ช่องบ่าวรัน ไทบ้าน แล้วก็เพจกบน้ารันบ่าวรัน ไทบ้านครับผม ติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook บ่าวรัน ไทบ้านนะครับผม นี่ครับผม กบยางมะระนะครับผมขนาด สามจุดแปด cm นี่ครับผม น้ำหนักจะอยู่ที่เจ็ดกรัมนะครับผมตัวนี้ จะอยู่ ที่ประมาณเจ็ดกรัมนะครับผม เบลลี่สองตัวนะครับผมกันสวะ นะครับกันสวะ ได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผมเนี่ยกันสวะ เดี๋ยวให้ดูการ องศานะครับผม เวลาปากันครับเนี่ยเนื้อยางนุ่มนะครับผมให้ดูรอบๆเลยนะครับผมเนี่ย องศาเบ็ดเปิดนะครับผมเนี่ยให้ดูเลยครับผม เนื้อยางนุ่มนะครับผม นะครับองศาเบ็ดจะเปิดนะครับผมเนื้อยางนุ่มนะครับ เห็นไหมครับ นะครับเนี่ย เห็นไหมครับในองศาเบ็ดเปิดนะครับ ก็ ฝากผลงานไว้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้กับช่องบ่าวรัน ไทบ้านด้วยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมจะมารีวิวกบยางดีโม่นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โอเคครับ